พรก็รับไปแล้วนะ ชยันโตเนี่ยนะ เอาอีกเหรอ พรอันเลิศพรใดที่ประเสริฐ ขอให้ได้ดังมโน มุ่งมา่ปรารถนา ขอให้มีความสุข จากการที่ได้เกิดมาในชาตินี้ และก็ขอให้สุขในปรโลกเบื้องหน้า ยิ่งยิ่งขึ้น มนุษย์สมบัติอาจจะหาให้ไม่ทัน แต่ก็จะมีสวรรค์สมบัติ เป็นที่หมาย มีพรหมสมบัติ เป็นที่หวัง ในที่สุดสมบัติที่เลิศที่สุดคือนิพพานสมบัติ จงเป็นรางวัล ที่รอรับทุกดวงจิต ที่กำลังรับพรอยู่นี้โดยทั่วกัน ดังนั้น ในบรรดาสมบัติทั้งหลายทั้งปวง สมบัติอันเป็นเลิศ มีให้ประพฤติปฏิบัติ อยู่ที่เมืองมนุษย์ สามารถจะกระทำได้ ทั้งมนุษย์สมบัติ และสวรรค์สมบัติพรหมสมบัตินิพพานสมบัติ ดังนั้นการเกิดเป็นมนุษย์จึงไม่ใช่ของ ต่ำต้อยแต่ประการใด แต่กลับเป็นภพภูมิที่สามารถ สร้าง สมบัติทั้งปวงได้ดังที่กล่าวมา ดังนั้นก็ขอให้มีความหวัง ให้มีความปรารถนา ให้ถูกตรง กับการที่ได้เกิดมา ในปัจจุบันชาตินี้ ได้เป็นมนุษย์ ได้เจอพระพุทธศาสนา ได้ฟังธรรมของพระศาสดา ขอให้มีดวงตาเห็นธรรม ตามที่พระองค์ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านสอนท่านบอกวิธีการดำเนินชีวิตไว้ครบถ้วนแล้ว นั่นก็คือศีลสมาธิ ภาวนา ปัญญา จะเกิดขึ้น ดังนั้นการที่ท่านทั้งหลาย มาทำความเพียร เพื่อรับสิริมงคล สำหรับปี มะโรง ก็ขอให้มะโรง นาคะผู้ประเสริฐทั้งหลาย รักษาซึ่งบุคคล ที่ประพฤติธรรมทั้งปวง ให้พ้นจากอุปสรรคต่างๆทั้งหลาย ได้โดยไม่ยาก หมดแล้วอ่ะ หมดแล้วนิพพานสมบัติก็หมดแล้ว นะ สวดกันต่อไป ทำความเพียร ปีใหม่ ใครที่ มีเรี่ยวมีแรงก็อยู่รับอรุณไป พอถึงตอนเช้า เสร็จจากทำวัดเช้า ก็จะ ตักบาตร สร้างทานบารมี เป็นบารมีตัวแรก รับอรุณกันนะ เชิญ สวดตามอัธยาศัย